สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องไมค์ wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่องไมค์ wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับเซลอูใช้ท่าทุ่มแปดขั้นโดยตรงและทันใดนั้น พลังงานอันรุนแรงก็พุ่งพ่านไปในอากาศ และวานเพชฌฆาตมากกว่าสิบตัว ก็ถูกเสี่ยวอูสังหารโดยตรง ใต้มู่ไปและโจโจซิง ก็พักอยู่ด้านหลังปีศาจฉลามขาวเช่นกันและพวกเขาก็ทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทุกคนต่างรู้สึกผ่อนคลายลง เมื่อจำนวนฝ่ายต่างๆขยับมากขึ้น การต่อสู้ก็ยิ่งไม่สมส่วนมากขึ้น ปีศาจวานเพชฌฆาตที่เหลืออยู่เกือบทั้งหมดถูกฉลามขาวอย่างน้อยสามหรือสี่ตัวรุมล้อม หมดโอกาสแล้วและเราเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ รวมทั้งไปเฉินเชียงและเสี่ยวโจ ก็ไม่จำเป็นต้องมาช่วยอีกต่อไป และทุกคนก็ทำภารกิจสำเร็จและผ่อนคลายลงอย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะนี้ทันใดนั้นคลื่นพลังงานพิเศษก็พุ่งออกมาจากศูนย์กลางของการต่อสู้ มันออกมาจากราชาวานเพชฌฆาตและเสี่ยวไป ก็ถูกพลังงานมหาศาลผลักออกไปอย่างกระทันหัน พลังอันไร้ขีดจำกัดของถังซานกำลังจะพุ่งเข้าใส่ราชาวานเพชฌฆาต และตอนนี้เสี่ยวจูก็ควบคุมมันไว้ ตราบใดที่เขาฆ่ามันได้การต่อสู้ก็จะจบลง แต่ในขณะนี้ราชาวานเพชฌฆาตก็ฉายแสงสีขาวออกมาทันที ระวังมันจะระเบิดหยุดมันซะ เสี่ยวไปคำรามด้วยความกลัว ไม่มีใครในที่เกิดเหตุรู้ว่าสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีจะระเบิดได้อย่างไร แต่มันก็เป็นสิ่งที่สามารถจินตนาการได้ มันช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง สำหรับสัตว์วิญญาณที่ฝึกฝนพลังมาแสนปี กับจะระเบิดพลังวิญญาณที่สะสมไว้พร้อมกันเมื่อมันเกิดขึ้น เกรงว่าจะมีคนรอดชีวิตไม่มากนัก ไม่มีใครคาดคิดว่าในช่วงเวลาสุดท้าย ราชาวานเพชฌฆาตจะรุนแรงถึงขนาดที่จะตายไปพร้อมกับทุกๆคน โดยแลกมากับการทำลายล้างตัวเองให้หายไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง วานเพชฌฆาตทุกตัวต่างก็แสดงด้านทรราชออกมา ณ บัดนี้ไม่เพียงแต่มันไม่ยอมถอยแม้แต่น้อย แต่พวกมันก็เปิดฉากโจมตีครั้งสุดท้าย วานเพชฌฆาตทุกตัวต่างโจมตีฉลามขาวที่อยู่รอบๆอย่างบ้าคลั่ง โดยแรกมาด้วยการดูดพลังชีวิตมากเกินไป พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าศัตรู เพียงแค่พันธนาการกับศัตรูเหล่านี้เอาไว้ และป้องกันไม่ให้พวกมันออกจากสนามรบไป ร่างสีน้ำเงินสีทองลอยขึ้นสู่ยอดล่างอันมหึมาของราชาวานเพชฌฆาต ดวงตาเย็นชาไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น และมันอยู่ในมือของเขาขวดหยกที่บรรจุน้ำพุน้ำร้อนในเวลานั้นถังซานไม่ได้นึกถึงการต่อสู้เบื้องหน้าแต่กลับนึกถึงฉากที่เขาเกือบตายอย่างน่าเศร้าเมื่อปีศาจวานเพชฌฆาตได้โจมตีในเวลานั้น หากเขานึกออกว่าจะเอาขวดหยกนี้ออกมาได้บางทีสถานการณ์อาจจะต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ตายด้วยกัน ราชาปีศาจวานเพชฌฆาตคำรามอย่างบ้าคลั่ง ร่างกายของมันบวมขึ้นอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่ามันกำลังจุดไฟพลังงานทั้งหมดในร่างกายของมัน อยากระเบิดตัวเองงั้นเหรอ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก เสี่ยวไป ไม่อาจทำลายกำแพงที่มองไม่เห็นได้ ถังซานคงคิดว่าตัวเองคงไม่สามารถฝ่าทะลุไปได้สิ่งที่เขาทำได้นั้น เรียบง่ายมาก เขาเปิดขวดหยกออก เทน้ำลงไป ซึ่งเป็นน้ำที่ได้มาจากน้ำพุน้ำร้อน มันเป็นน้ำสองสี เพียงแต่คราที่แสบหูนั้นราวกับอยู่เหนือราชาปีศาจวานเพชฌฆาตขึ้นไปสิบเมตร หมอกขาวขนาดมหึมาลอยขึ้น โล่ที่เดิมมองไม่เห็นกลับปรากฏให้เห็น เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของแผ่นดินที่ควบแน่น กลายเป็นน้ำแข็งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งที่เหลือละลายไปอย่างเงียบๆ ความสามารถหยินและหยางอันเย็นเยือกไม่เพียงแต่ส่งผลต่อวัตถุเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อพลังงานอีกด้วยไม่เช่นนั้นจะสามารถเรียกมันว่าระหว่างสวรรค์และโลก ความเย็นเยือกและความร้อน ภายใต้การนำของถังซาน น้ำพุสีแดงหยดลงไปในรูที่ใช้ระบายอากาศที่ด้านหลังของราชาปีศาจวานเพชฌฆาตอย่างแม่นยำ หากเป็นสภาพปกติของราชาปีศาจวานเพชฌฆาต มันก็มีวิธีหลบหลีก หรือระเบิดพลังฉับพลันเพื่อที่จะทำลายบ่อน้ำพุน้ำร้อน อย่างน้อยก็มีเป็นร้อยวิธีแต่ในขณะนี้ มันกำลังอยู่ในสภาวะที่ทำลายตัวเอง ร่างกายขยับตัวไม่ได้เลย ร่างใหญ่โตมโหฬารได้รับการปกป้องด้วยพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งถูกปล่อยออกมาในระหว่างกระบวนการระเบิดตัวเอง แต่แม้แต่เสี่ยวไป สัตว์วิญญาณทะเลอายุหนึ่งแสนปีก็ไม่สามารถที่จะฝ่าได้ และมันจะคิดได้อย่างไรว่าจะถูกศัตรูทำลายด้วยวิธีนี้ทันใดนั้น ร่างกายของมันที่บวมก็หยุดชะงัก ถังซานก็หยุดเทขวดลงเช่นกัน ปิดฝาอย่างระมัดระวัง ก่อนหน้านี้ ลูกธนูหน้าไม้จูเก๋อก็ถูกชุบด้วยน้ำพุน้ำร้อนนี้เช่นกัน เพื่อที่จะได้ทำร้ายปีศาจวานเพชฌฆาตได้ หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งร่างใหญ่โตของมันก็หยุดนิ่งไปครู่หนึ่งทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้น ราวกับลูกโป่งถูกแทงทะลุ พลังปั่นป่วนพวยพุ่งออกมาจากรูด้านหลัง ถังซานที่อยู่ด้านบนปลิวกลับหัวและพุ่งออกไป ในที่สุดร่างกายก็ทรงตัวได้ ร่างที่บวมเป่งของราชาวานปีศาจก็เริ่มที่จะหดตัวลงอย่างรวดเร็ว มันแห้งเร็ว สิ่งที่แปลกก็คือมีเพียงครึ่งหนึ่งของร่างกายของมันที่เหี่ยวเฉา และอีกครึ่งหนึ่งแข็งตัวราวกับเหล็กกล้า ภายใต้อิทธิพลของน้ำพุน้ำร้อน รัศมีเผด็จการอันหาที่เปรียบไม่ได้ของมันนั้น เปรียบเสมือนกับไอน้ำที่ระเหยหายไปในพริบตา ราชาวานปีศาจเพชฌฆาตก็ได้ตายลงด้วยน้ำมือของน้ำพุน้ำแข็งและไฟ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้นับว่าเขาโชคร้าย ถ้าเขาไม่ได้ใช้ทักษะระเบิดตัวเองถังซานคงไม่มีโอกาสราดน้ำพุน้ำร้อนแบบนี้ใส่เขา ถ้าร่างกายของเขาไม่ใช่วาน มีรูหายใจขนาดใหญ่อยู่ข้างหลัง จะทำแบบนี้ได้ยังไง ถังซานก็ไม่สามารถปล่อยให้น้ำพุน้ำร้อนทำงานในร่างกายได้เช่นกัน ถ้าเปลี่ยนเป็นร่างกายของต้าหมิงเอ้อหมิง มันก็คงจะยากขึ้นไปอีก เมื่อถูกน้ำพุปนเปื้อน ตราบใดที่ผิวหนังตรงตำแหน่งนั้นถูกตัดออกทันที ด้วยพลังต้านทานอันทรงพลังของร่างสัตว์วิญญาณแสนปี นั่นเป็นแค่บาดแผลเล็กน้อย ราชาวานเพชฌฆาตผู้นี้อาจกล่าวได้ว่าตายตามการคำนวณของถังซาน หรืออาจกล่าวได้ว่าตายเพราะลักษณะทางกายภาพของตนเอง และสุดท้ายเขาก็ไม่สามารถบรรลุความปรารถนาที่จะทำลายล้างศัตรูได้ หากปราศจากการนำของราชาวานเพชฌฆาต ปีศาจวานเพชฌฆาตที่เหลือก็คงไม่สามารถต้านทานได้มากนัก และเมื่ออยู่ต่อหน้าเสี่ยวไป๋ พวกมันไม่มีโอกาสที่จะระเบิดตัวเอง เราแปดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ก็โล่งใจที่สามารถช่วยปีศาจฉลามขาวได้สำเร็จ ปีศาจฉลามขาวที่เหลือก็ร่วมมือกันในไม่ช้า ปีศาจวานเพชฌฆาตที่เหลือทั้งหมดก็ถูกกำจัดและการต่อสู้เพื่อเผ่าพันธุ์นี้ก็สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์แบบ ม่านแสงที่คุ้นเคยอย่างน่ารื่นรมย์ปรากฏขึ้นอีกครั้งและคำพูดในใจของไต้มู่ไปเอ้าซือขามาหงจิ้น จูจูซิงนิ่งหลงหลงและเสี่ยวโอล้วนเป็นคำพูดเดียวกัน เสี่ยวโจยังใช้ประโยชน์จากเวลาว่างในการฆ่าให้ได้ครบสิบตัวดังนั้นเขาจึงได้รับรางวัลคุณสมบัติด้วย เพียงแต่มันยากสำหรับเขาที่จะพัฒนา การทดสอบครั้งที่สี่สงครามระหว่างวานเพชฌฆาตกับฉลามขาวสิ้นสุดลง ด้วยเหตุผลพิเศษความยากในการประเมินลดลง รางวัลลดลงครึ่งหนึ่ง จำนวนผู้บาดเจ็บจากฉลามขาวลดลงน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ รางวัลเพิ่มขึ้นสองเท่าและพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ ครั้งนี้โบนัสของนิ่งหลงหลงสำหรับฐานการฝึกฝนวงแหวนวิญญาณห้าร้อยปีไม่ปรากฏขึ้น เมื่อม่านแสงสีทองที่พุ่งออกมาจากหน้าผากของถังซานแตกออก ตาตีศูนย์สีทองก็สว่างขึ้น ราวกับมีดาวดวงใหม่อยู่บนหน้าผากของถังซานในเวลาเดียวกันถังซานรู้สึกว่าโลกแห่งจิตวิญญาณของเขาดูเหมือนจะมีประตูบานพิเศษ จึงผลักประตูเปิดออกด้วยพลังจิตทันใดนั้น เขาก็เข้าสู่โลกสีทอง ในจิตใต้สำนึก เขาขับเคลื่อนพลังจิตวิญญาณของตนเองเข้าสู่โลกใหม่นี้ทันใดนั้นแสงสีทองจากตีศูนย์สีทองบนหน้าผากของถังซานก็เปล่งประกายเจิดจ้า แสงขนาดมหึมาส่องประกายไปทั่วผืนน้ำทะเลสีเลือด และยังคงส่องประกายไปยังฉลามขาวยักษ์ทุกตัวอีกด้วย เหล่าสัตว์ประหลาดแห่งสื่อไรเคอร์ไม่มีความรู้สึกพิเศษใดๆทั้งสิ้น พวกเขาแค่รู้สึกว่าแสงสีทองนั้นอบอุ่นและสบายตัวมาก ราวกับมีลมหายใจอันสง่างาม แต่ฉลามทุกตัวในกลุ่มฉลามขาวยักษ์เริ่มที่จะสั่นเล็กน้อยแม้แต่เสี่ยวไป ความกลัวและความเคารพจากใจทำให้พวกมันก้มหัวลงและโอบล้อมถังซานเคารพอย่างเงียบๆ แสงแห่งเทพสมุทรนี่คือแสงแห่งเทพสมุทรถังซานรู้สึกดีใจอย่างล้นหลาม รู้สึกถึงแสงสีทองที่อาบไร้ไปทั่วร่างโดยปราศจากพลังโจมตีและพลังป้องกันใดๆ เขายิ่งรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนที่เนตรปีศาจสีม่วงกำลังทะยานขึ้นสู่แดนกว้างใหญ่เสียอีก ฟื้นคืนพลังวิญญาณที่บรรจุอยู่ในตาตีศูนย์ทองคำ แสงแห่งเทพสมุทรที่ถูกปลดปล่อยออกมา ก็รวมตัวเข้าด้วยกันอย่างกระทันหัน แต่ตีศูนย์ทองคำบนหน้าผากของถังซานยังคงเปล่งประกายนี่คือความแตกต่างที่สำคัญ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ หากปราศจากแสงเทพสมุทร เหล่าฉลามขาวก็สงบลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทำให้ถังซานค้นพบผลอีกอย่างหนึ่งของแสงแห่งเทพสมุทร นั่นคือการยับยั้ง พูดให้ชัดเจนคือ มันน่าจะเป็นการยับยั้งสัตว์วิญญาณทะเล เอ้าซือขาพูดด้วยความไม่พอใจว่า เราทุกคนต่างก็ทำภารกิจนี้สำเร็จเกินความคาดหมายแล้ว ทำไมเราถึงไม่ได้รับภารกิจที่ง่ายขึ้นกว่านี้ล่ะ ไต้มูไปพูดอย่างไม่พอใจว่า สิ่งนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้ว เจ้าลองคิดดูสิ การทดสอบครั้งที่สี่ของเรานี้ ต่างจากสามครั้งก่อนอย่างไร ถ้าไม่มีถังซานและเสี่ยวโจ ปีศาจวานเพชฌฆาตจะหมดแรงและถูกฆ่าตายง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไร และเราจะผ่านการประเมินแบบง่ายๆอย่างนั้นเหรอ และได้รับรางวัลตอบแทน และการเพิ่มพลังหนึ่งระดับ เจ้าคิดว่ามันง่ายๆงั้นเหรอ ในระดับปัจจุบันของเราการฝึกฝนอย่างหนักหนึ่งปี ก็ไม่อาจสามารถพัฒนาหนึ่งระดับได้ เสี่ยวจูถังซานข้าขอบคุณมาก เสี่ยวไปโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ดวงตาเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูอย่างจริงใจ หันไปมองคนอื่นๆ ข้าก็ขอบคุณพวกเจ้าทุกคนเช่นกัน แม้แต่ตัวเธอเองก็จำไม่ได้ว่าเธอและผู้คนของเธออาศัยอยู่ภายใต้เงาของเจ้าสัตว์ประหลาดปีศาจวานเพชฌฆาตมากี่ปีแล้ว และเธอก็ไม่รู้ว่ามีคนตายไปกี่คนในการต่อสู้กับปีศาจวานเพชฌฆาตเหล่านี้ เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว ในวันนี้การสูญเสียของเผ่าพันธุ์มีน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสิ่งที่เธอไม่คาดหวังจริงๆ มันเหมือนความฝัน เธอยังตอกย้ำความคิดของเธอว่าเทพสมุทรน่าจะเข้าข้างเธอ เธอหันไปพูดกับถังซานอีกว่า ถังซานต่อไปนี้ข้าจะเรียกท่านว่านายท่าน ถังซานพูดด้วยความประหลาดใจว่าเสี่ยวไป ทำไมเจ้าต้องการเรียกข้าว่าแบบนั้น เสี่ยวไปยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่านายท่าน ท่านคิดว่าจะมีใครครอบครองแสงเทพสมุทรได้งั้นเหรอ ข้าไม่อาจจะกล่าวอะไรได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้ท่านรีบไปคว้าวงแหวนวิญญาณของไอ้เจ้าสารเลวนั่น ด้วยพื้นฐานการฝึกฝนของมัน แม้แต่คุณสมบัติต่างๆก็ยังเทียบไม่ได้กับจิตวิญญาณการต่อสู้ของท่าน แถมยังเพียงพอที่จะสร้างทักษะวิญญาณอันทรงพลังได้อีกด้วย แต่ว่าไปมันยังอยู่ในสัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเลที่เป็นรองเพียงราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเท่านั้น เมื่อได้ยินคำเตือนของเสี่ยวไปถังซานก็นึกขึ้นได้ว่าพลังวิญญาณของเขามาถึงระดับที่แปดสิบแล้ว ราชาปีศาจวานเพชฌฆาตที่เพิ่งถูกสังหารต่อหน้า คือทางเลือกที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องเกรงใจเพื่อนๆของเขา ยกเว้นเสี่ยวจูและเขาที่นี่ คนอื่นๆไม่มีความสามารถในการดูดซับวงแหวนวิญญาณแสนปี และเสี่ยวจูก็ดูดซับวงแหวนแสนปีของปีศาจวานเพชฌฆาตไปตัวหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเหมาะสมสำหรับเขาจริงๆ เสี่ยวไปให้ฉลามขาวยักษ์ตัวใหญ่เป็นพาหนะของไปเฉินเชียงชั่วคราว ทำให้เธอดูดซับวงแหวนวิญญาณที่ติดอยู่บนนั้นและเธอเองก็สร้างพาหนะของถังซานขึ้นมาเอง ถังซานวางแผนที่จะดูดซับวงแหวนวิญญาณของราชาปีศาจวานเพชฌฆาตบนเรือมังกรอเวจี แต่เสี่ยวไปบอกเขา พลังของราชาปีศาจวานเพชฌฆาตนั้นรุนแรงมาก และมันจะไหลทะลักออกมาได้ง่าย ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตัวเรือ และส่งผลกระทบต่อการดูดซับของถังซาน ถังซานหยุดปฏิเสธแล้ว และนั่งบนหลังของเสี่ยวไป และจึงเริ่มต้นกระบวนการดูดซับ แสงสีแดงเข้มพุ่งเข้าสู่ร่างของถังซานแทบจะในทันที เมื่อถังซานเริ่มดูดซับวงแหวนวิญญาณของราชาปีศาจวานเพชฌฆาต เขาจึงเข้าใจว่าทำไมเสี่ยวไปจึงพูดว่าพลังของวงแหวนวิญญาณของราชาปีศาจวานเพชฌฆาตนั้นครอบงำจิตใจ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ